ในหนังสือประชุมพงศาวดารฉบับกาญจนาภิเษกเล่ม 9 มีเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งคือตำนานที่เกี่ยวกับพระพุทธบุษยรัตนะจักรพรรดิพิมลมณีมัยหรือที่เรียกกันเป็นสามัญว่าพระแก้วขาวหรือพระแก้วประจำรัชกาลที่สองหรือพระพุทธปฏิมากรแก้วผลึกซึ่งนับว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองอีกองค์หนึ่ง พระพุทธรูปองค์นี้สร้างด้วยแก้วผลึกสีขาวใสที่เรียกกันว่าเพ็ชรน้ำขาวเพ็ชรน้ำค้างหรือบุษย์น้ำขาว ขนาดหน้าตักกว้าง 7.5 นิ้ว ความสูงเฉพาะองค์พระ 12.5 นิ้ว ความสูงจากฐานถึงพระรัศมี 20.4 นิ้ว ลักษณะศิลปะล้านนาปางสมาธิ ฐานกลีบบัวทองคำ3ชั้นประดับด้วยนวรัตน์มีเกสรบัวประดับเหนือฐานแข้งสิงห์จำหลักลายด้านหลังฐานมีแผ่นทองคำจารึก เรื่องราวของพระพุทธรูปองค์นี้มีปรากฏอยู่ใน ตำนานเมืองนครจำปาสัก พระพุทธรูปแก้วผลึกนี้สันนิษฐานว่าคือพระแก้วขาวซึ่งปรากฏประวัติการสร้างในพงศาวดารโยนกว่า พระอรหันต์ได้แก้วขาวจากจันทระเทวบุตรจึงขอให้พระวิษณุกรรมแกะสลักเป็นพระพุทธรูปแล้วบรรจุพระบรมธาตุ4องค์ไว้ที่พระเมาลีพระนาราชพระอุระและพระโอษฐ์ จากนั้นพระแก้วขาวได้ลงมาประดิษฐานอยู่ที่เมืองละโว จนเมื่อพระมหาจักรพรรดิ ทรงให้พระนางจามเทวีราชธิดาขึ้นไปครองเมืองหริภุญไชย พระนางได้ทูลขอพระแก้วขาวอัญเชิญไปประดิษฐานณเมืองหริภุญไชยด้วย ต่อมาพระเจ้าติโรกราชแห่งเมืองเชียงใหม่มีอำนาจเหนือเมืองหริภุญไชยจึงอัญเชิญพระแก้วขาวไปประดิษฐานที่เมืองเชียงใหม่ในพ.ศ. 2011 โดยประดิษฐานอยู่คู่กับพระแก้วมรกตเป็นเวลา 84 ปี ในพ.ศ. 2093 พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชแห่งอาณาจักรล้านช้างได้อัญเชิญพระแก้วขาวและพระแก้วมรกตจากเมืองเชียงใหม่ไปประดิษฐานที่เมืองหลวงพระบาง ต่อมาเมื่อพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชทรงย้ายเมืองหลวงจากเมืองหลวงพระบางไปยังเมืองเวียงจันทร์ในพ.ศ. 2107 ไม่ปรากฏหลักฐานว่าได้อัญเชิญพระแก้วขาวไปพร้อมกับพระแก้วมรกตด้วยและไม่ปรากฏหลักฐานว่าพระแก้วขาวประดิษฐานอยู่ที่ใด ความมาปรากฏอีกครั้งในตำนานเมืองนครจำปาสักและพงศาวดารหัวเมืองมณฑลอีสาน ความละเอียดมีปรากฏในตำนานพระพุทธบุษยรัตนะว่า พรานทึง พรานเทิง เป็นพรานป่าไปเที่ยวยิงสัตว์ วันหนึ่ง เดินไปถึงถ้ำเปลี่ยว ในเขาส้มป่อยนายอน เห็นพระพุทธรูปแก้วองค์นี้อยู่ในถ้ำ ทั้งสองไม่รู้จักพระพุทธรูป คิดว่าเป็นรูปที่มีผีศักดิ์สิทธิ์สิง จึงเซ่นไหว้ ปรากฏว่าล่าสัตว์ได้มากขึ้น จึงมาเซ่นสรวงอยู่เนืองๆ ภายหลังเกรงว่าถ้ามีผู้รู้จะเอาไปเสีย จึงอัญเชิญมาไว้ยังบ้านตน โดยเอาสายหน้าไม้ ผูกพระศอพระพุทธรูปแก้วให้ติดแน่นกับขาหน้าไม้ แล้วคอนกลับบ้าน เมื่อคอนกวัดแกว่งไปมา ปลายพระกันขวาของพระพุทธรูปกระทบกับขาหน้าไม้ ลิหักตกหายไปข้างหนึ่ง เมื่อนำมาบูชาที่บ้าน ใช้โลหิตสัตว์ทาพระแก้วขาวเป็นเครื่องสังเวย ทำให้โลหิตสัตว์พอกองค์ติดกรังหนา ต่อมาเมื่อมีผู้ทราบเรื่อง ได้นำความไปแจ้ง เจ้าสร้อยศรีสมุทรพุทธางกูล จึงได้ขอรับพระแก้วขาวมาประดิษฐานไว้ เป็นที่เคารพบูชาในเมืองนครจำปาสักแต่นั้นมา ครั้นถึงรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน เกิดกบฏพญานางรอง ซึ่งมีการเกี่ยวพันกับเมืองนครจำปาสัก พระองค์จึงส่งกองทัพไปปราบเมืองนครจำปาสัก เจ้านครจำปาสักชัยกุมารยอมแพ้ ขอถวายดอกไม้เงินดอกไม้ทองเป็นเมืองขึ้นเมื่อพ.ศ. 2320 และได้ซ่อนพระแก้วขาวไว้ จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เจ้านครจำปาสักชัยกุมารถึงแก่พิลาไลย เกิดการแย่งชิงอำนาจกันเองในหมู่ทายาท พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงแต่งตั้งเจ้าหน้าเป็นเจ้านครจำปาสัก ต่อมาเจ้าหน้าย้ายสถานที่ตั้งเมืองนครจำปาสัก จากตำบลจำปะที่ตั้งแต่เดิมมาอยู่ที่ตำบลบ้านคันตะเกิง ได้สร้างพระวิหารประดิษฐานพระแก้วขาวขึ้น ทำพิธีแห่พระแก้วขาวจากเมืองนครจำปาสักเดิมมายังเมืองใหม่ แบ่งค่าพระที่เจ้านครจำปาสักชัยกุมารได้อุทิศถวายไว้แต่เดิมให้ผลัดกันมาพิทักษ์รักษา แต่ความเรื่องพระแก้วขาวนั้นทางกรุงเทพมหานครยังไม่ได้ล่วงรู้ ครั้นถึงรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เจ้าหน้า เจ้านครจำปาสักถึงแก่พิลาไลย จึงมีพระบรมราชโองการดำรัสสั่งให้ข้าหลวงเชิญหีบศิลาหน้าเพลิงไปพระราชทานเพลิง เมื่อข้าหลวงเดินทางไปถึงเมืองนครจำปาสักได้ไปนมัสการพระแก้วขาว จึงชักชวนท้าวเพียทั้งปวงให้กราบทูลถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งพระองค์ทรงโสมนัสยิ่ง มีพระบรมราชโองการให้หัวเมืองรายทางคอยตั้งรับพระแก้วขาวและฉลองสมโภชโดยสมควรทุกเมือง ตั้งแต่สระบุรีจนถึงนครจำปาสัก จากนั้นก็ตั้งกระบวนแห่อัญเชิญพระแก้วขาวออกจากเมืองนครจำปาสักมาตามหัวเมืองรายทางที่ตั้งรับและสมโภชทุกเมืองจนถึงสระบุรี มีพระบรมราชโองการให้คุมเรือพระที่นั่งสีรับพระแก้วขาวจัดเป็นกระบวนเรือล่องมาทางชลมารคกำหนดให้ประทับสมโภชที่กรุงเก่าแล้วมายังวัดเขียนตลาดแก้วเมืองนนทบุรี ในกรุงเทพมหานคร ให้เตรียมกระบวนมหาพยุหยาตราใหญ่จัดเป็นกระบวนแห่ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จพระราชดำเนินโดยกระบวนเรือไปรับที่ตำบลตลาดแก้วแล้วจึงเคลื่อนขบวนมายังพระบรมมหาราชวัง เมื่อถึงท่าราชวรดิตโปรดให้ราษฎรเข้ามานมัสการได้และมีมหรสพสมโภช3 วันจึงเชิญขึ้นบกด้วยพยานุมาตรแห่เข้าพระบรมมหาราชวังประดิษฐานบนพานทองซึ่งตั้งอยู่บนพระแท่นทองในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามสมโภชอีก4 วัน 4 คืน เมื่อคนมานมัสการเบาบางลง จึงมีพระบรมราชโองการให้ช่างซ่อมพระกันที่ลีออกนั้นให้สมบูรณ์ขัดชำระองค์พระให้เป็นเงาเสมอกันโปรดให้ช่างปั้นฐานต่อองค์พระหล่อด้วยสำริดแต่งให้เกลี้ยงหุ้มด้วยทองคำยอดพระรัศมีให้ช่างแผ่ทองคำหุ้มส่วนพระเศียรแล้วอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ในหอพระสุราลัยพิมานด้านตะวันออกของพระที่นั่งไพศาลทักษิณ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงเลื่อมใสพระแก้วขาวยิ่งนัก ทรงสักการะบูชามิได้ขาดปรากฏว่า3 ปีต่อมาทรงได้ช้างเผือกมาสู่พระบารมี2 เชือกคือพระเศวตอัยราและพญาเสวตคชลักษณ์รวมกับช้างเผือกที่มีมาแต่เดิม2 เชือกเป็น4 เชือก นอกจากนี้ชาวพม่ารามัญจำนวนมากขอเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารจึงทรงเลื่อมใสขึ้นอีก เมื่อมีการพระราชพิธีสำคัญได้แก่ พระราชพิธีเฉลิมพระที่นั่งใหม่ พระราชพิธีรงโสกัน พระราชพิธีสัมพัชรชินพระราชพิธีพิรุณศาสตร์และอาพาธพินาศเป็นต้น มีพระบรมราชโองการให้อัญเชิญพระแก้วขาวไปตั้งบนแท่นพระมณฑลและทรงสักการะบูชาอยู่เนืองๆครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าทรงสืบเนื่องพระราชปฏิบัติต่อมาทรงทนุบำรุงให้พระพุทธปฏิมากรแก้วผลึกหรือพระแก้วขาวมีสภาพสมบูรณ์งดงาม รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าพ.ศ.
2404 โปรดให้ช่างทำเครื่องประดับองค์พระและฐานพระพุทธปฏิมากรแก้วผลึกใหม่ พร้อมทั้งฉัตรกลางและซ้ายขวา แล้วตั้งการฉลองสมโภชในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แต่เดิมคนทั่วไปเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระแก้วน้อยบ้าง พระแก้วผลึกบ้าง จึงทรงถวายพระนามเสียใหม่ว่าพระพุทธบุษยรัตนะจักรพรรดิพิมลมณีมัยและโปรดให้สร้างพระวิหารศิลาในพระบรมมหาราชวังเป็นที่ประดิษฐาน พระราชทานนามว่าพระพุทธรัตนสถาน เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงผนวดในพ.ศ. 2416 นั้น โปรดให้ผูกพัทธสีมา พระวิหารพระพุทธรัตนสถานเป็นพระอุโบสถเพื่อทำสังฆกรรม จากนั้นพระพุทธรัตนสถานก็เป็นสถานที่ทำพุทธบูชาของฝ่ายใน ต่อมาเมื่อทรงสร้างพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต โปรดให้อัญเชิญพระพุทธบุษยรัตนะจักรพรรดิพิมลมณีมัยไปประดิษฐานณพระที่นั่งอัมพรสถาน ครั้นเมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตแล้ว ได้อัญเชิญกลับไปประดิษฐานณพระพุทธรัตนสถานดังเดิม ในรัชกาลที่ 9 ได้อัญเชิญพระพุทธบุษยรัตนะจักรพรรดิพิมลมณีมัยกลับไปประดิษฐานณหอพระพระที่นั่งอัมพรสถานสืบมาจนทุกวันนี้